สวัสดีค่ะ คลิปส่งความสุขมาแล้วนะคะ ทุกคนตอนแรกพี่จะให้น้องสองคนนี้ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้รับ add พี่เนาะพี่เลยให้เป็นน้อง iPod แทนนะคะ น้องเขาขอ skin นกมานะคะ พี่ก็เลยส่งนกให้น้องเขาไปนะคะ เขาบอกว่าเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาสายเติมเขาไม่มีนกเอาไว้เล่นนะคะ พี่ก็เลยส่งความสุขไปให้เขานะ ก็ส่งข้อความไปว่าเออเป็นเด็กดีนะคะอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็คนต่อไปน้องตูนนะคะ วันนี้น้องเขาก็มาดูใน stream พี่ด้วยนะ ไม่งอแงด้วย พี่ก็เลยส่งชุดที่น้องเขาอยากได้ให้ไปเลยนะคะ แล้วก็พี่แบบก็ชื่นชมน้องเขาไปเนาะว่าแบบเป็นเด็กดีนะน่ารักน่ารักด้วยเนาะก็เป็นชุดของผู้หญิงนี่ที่น้องเขาอยากได้นะคะ พี่ก็เลยส่งความสุขให้เขาไปเลย ถัดมาเป็นน้องคนนี้นะคะ เขาบอกว่าอยากได้ท่าหัวใจน่าจะไม่รู้ว่าเอาไปใช้กับแฟนน่าจะเอาไปใช้กับแฟนแล้วเนาะก็ส่งความสุขให้คู่รักไปละกันเนาะพี่ก็เลยส่งท่าหัวใจให้น้องคนนี้ไปเลยนะคะ
ถ้าบังเอิญเราไม่เป็นเพื่อนกัน เราจะ
ส่วนน้องคนนี้เขาบอกว่าอยากได้ชุดเพลิงทมิฬแต่ว่ามันส่งได้แค่วันละ 3 ครั้งเท่านั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ส่งให้นะคะ ไม่ลืมแน่นอนเนาะอาจจะไม่ได้มาส่งในคลิปแบบนี้พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ส่วนใครอยากเป็นเพื่อนกับพี่ก็คอมเมนต์ UID ตัวเองไว้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะ add สุ่ม add ไปนะคะ